สวัสดีครับผมโน้ตมาต่อกันนะครับ part นี้เป็น part สองนะครับดูดูครับว่า part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายนะเพราะว่ามัน เอ่อผม map ไอ้ที่เนี้ยมันหายไปนะครับผมผมเผลอลบนะก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาทำซีรีส์ใหม่ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวซีรีส์นี้มาสำรวจถ้ำนะครับสำรวจลงเหมืองกันนะครับ ก็ได้แร่ขุดไปเลยครับได้แร่ถ่านนะตุกตุกเล็กน้อยนะครับขออภัยด้วย ก็มาหาแร่เรื่อยๆนะท่านผู้ดูครับ มาครับขึ้น ขึ้นก่อนปึ๊บ เชิบเชิบเชิบขึ้นก่อน ขึ้นปึ๊บโอเคดูก็สำรวจนะครับอุ้ย <laughs> ติดเลยวะ โอเคแล้วดูตัวนี้เป็นบ่อลาวาด้วยอันนี้ก็ เฮ้ย เฮ้ยเหมืองมันก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะก็ดูไม่ได้เปิดอะไรเท่าไหร่นะเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้ย โอเคครับมา เอาไป <laughs> แต่รวดเร็วดู หรือว่านี่หรือว่านี่มันจะเป็นฝีมือของ Herobrine ก็ดูเมื่อกี้ โอเคครับตัดรวดเร็วแล้วก็ มาดูไปว่าจะมีแค่เหล็กนะครับคุณดูมีแค่เหล็กกับถ่านนะ โอเคไปเลยขอเผาก่อนนะสักครู่เดียวขอเผาก่อนเผาก่อน ก็เป้าหมาย เดี๋ยวขอนอนก่อน save ก่อน save ก่อนคุณดู save ก่อนโอเค save ก่อน save ไป มาครับ ขออุ้ยขอถ่ายรูปก่อนนะ เดี๋ยวอุ้ยช็อตนี้ ไปตัดถ่ายรูปโอเคเพื่อขอถ่าย <laughs> ถ่ายรูปซะก่อนกูดูโอเคมาเนี่ยช็อตนี้ได้เลยเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักครู่หนึ่งเดี๋ยวไปต่อกัน โอเค เหมือนว่าจะมี sound เหมือนระฆังเหมือนอะไรสักอย่างเลยต่อเนื่องนะคุณดูอุ้ย skele skeleton มันดี skeleton ชวบ นี่โอ้มันนี่แน่ถึงจะว่านี่เรียบร้อยครับผมเล่นหมดฮานะคุณดูจะ ตีแรงอะไรบางตัวนะคุณดูโอ้บรรยากาศอันนี้ก็ดูเหมือนว่า จะ ขึ้นแล้วนะเนี่ยครับเอาตันดีกว่าไอเวงเอ้ยทางตันนะ <laughs> ทางตันโอ้โหเมืองมีแค่นี้จริงๆนะท่านผู้ดู อย่ายาวไปครับไปต่อกันเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมขึ้นนะ ก็ตามที่ทางของเหมืองเลยนะคุณดูอาจจะ ก็ขึ้นตามทางเหมืองอุ้ยมีถ่านเต็มเลย โอ้ถ่านเต็มเลยเดี๋ยวไปดูขุดก่อนป้าป้าให้สวยครับ เออผมว่า เรา ยังไงต่อเดี๋ยวไปดูครับ ครับขึ้นมาปึ๊บปึ๊บแล้วก็ เออเหมืองตันแล้วนะเดี๋ยวไปดูแล้วไปปะ โอ้โหมาครับตัดดีๆก็มาออกมาแล้วก็ดูมันไม่มีอะไรนะเหมืองเหมืองหมดแล้วนะเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวเรามาขึ้นกันเลยนะสู่โลกภายนอกของเรานะเดี๋ยวไปดู ว้าวดูเหมือนว่าจะกระตุก <laughs> มาไปดูครับ เราไปสำรวจต่อเนื่องนะ ก็สำรวจเรื่อยๆนะ ดูไปดู part นี้นะ ก็เป็น part สุดท้ายก็ต้องสำรวจเรื่อยๆนะ เพราะว่า หลังจากนี้ผมเผลอลบนะถ้ามาดูลบแบบนะครับ ก็ก็เสียใจเล็กน้อยนะ ไม่ได้เจอกับ Herobrine อีกแล้วนะ เออ ไม่ได้ fight กับ Herobrine อุตส่าห์มีครบชุด หรือเปล่า <laughs> มีพอมีพอพอมีเหล็กนะกูดู สวยใครอะ เอ พี ซี มาเอ้ย เอ พี ซี ผมไม่แปะผมเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่ไหมเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ยมันต้องมีสัตว์เลี้ยงมาด้วยดิอุ้ยมันมองหน้าผมด้วยเฮ้ยปลอมปลอม เอ็น พี ซี ปลอมแน่นอนร้อยเปอร์ เอ็น พี ซี Herobrine แน่นอนนะ <laughs> ว่าแล้วว่าแน่นอนนะดูดู ก็เดี๋ยวหาเป็นเหมือนเป็นเกาะแล้วก็ดูเดี๋ยวผมว่ายนะไปตรงนู้นนะ เฮียลงมาครับเป็นเรือนะดูไปดูครับไป ยาวๆ Let's get it ไปครับ ไปเป็นเกาะก็นี่ผลจากเกาะนี้มาเจอเกาะนี้เป็นทรายเกาะทะเลทรายซาฮาราอู้เป็นไบโอม เป็นไบโอมอะไรอ่ะโอ้โอ้เจอม้าด้วยดูดู ไปครับ ไปหาขี่ม้ากันเลยเดี๋ยวอ่านม้ามา ไปครับก็ดูครับ ขอม้าหน่อย <laughs> มาดีเจ้าม้านี่มาดีเลยรักกูหลังกลงโกรักกูหลงโกโอ้ยกระตุก เล็กน้อยถึงปานกลางเรียบร้อยรักแล้วรักแล้ว แล้วก็เอาการใส่ในอันนี่ไปเลยเอา โอเค <laughs> การแบบรวดเร็วดูไปดู โอ้เจอเหมืองด้วยว้าวเดี๋ยวเราลงเหมืองนะดูดูครับ ต้องบอกลาเจ้าม้านี่นะดูไปดู นะ ลาก่อนนะม้าเดี๋ยวเอามาเอาเอ้ยไม่ใช่ เอานี่เอากลับมา แบบปลอดภัยนะดูนี่โอ้ยคลิกตะบูคลิกจนหล่นนะครับดู <laughs> เยอะป่ะโอ้เจอ เหล็กนะก็ขุดไปดูดู ดูเหมือนว่าจะมีซอมบี้ใกล้ๆด้วยนะครับนี่นะเดี๋ยวขอปิดก่อนอันตรายครับกลัวกลัวขออนุญาตเผาเหล็กก่อนนะจะไปดูครับไป เฮียเผาไป เผาไปเผาไปเดี๋ยวไปดู ครับเรียบร้อย เอ่อต่อไปก็ต้องรอเหล็กก่อนนะมาดูรอเหล็กก่อนรอเหล็กก่อนอุ้ยโอ้ไอเวงซอมบี้ชุดทองเต็มตัวเลยเดี๋ยวไปดู เอ้ยดีเลยว่ะเอ้ยโอ้เอ้ยโหยไปโอ้โหโทษโทษโทษดู ขอให้พูดคำหยาบ มึงมานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ มันนี่ดิไปดูไอ้ซอมบี้มันไม่ธรรมดาเลยเนี่ย ซอมบี้ Herobrine มาแน่นอนผมว่าเพราะว่ามันชุดเต็มยศเลยอุ้ยแล้วเซสเกลสเกลด้วยสเกลด้วยคุณดูสเกลด้วยนี่ไง เอ้ยมันจะยิงถูกปะ โอ้โห มัน ยิงตอนผมฟันนี่ไงปิดไว้ เดี๋ยวมันเดินมาคุณดู ใช่ปะเดินมาใช่ปะไอ้ดีไอ้ฉลาดไอ้เวงมันนี่หนีโอ้ฟันไป มาดีดิ อุ้ยเฮ้ยข้างๆเหมือนมี ไอ้สเกลจะเอายังไง ไอ้เวง ไม่ดี เออเดินมาใกล้ๆดิ ไอ้ดิ จับยังไงวะไอ้ดิโดนไปดีเลยโอ้ดูดีดีเลยด้วยมาดู ดูเหมือนว่าข้างๆจะมีซอมบี้เต็มเลยกูดูมันเป็นอะไรวะ มันเป็นสปอนหรือเปล่ากูดู ซอมบี้เยอะจัดเลย เออคือแบบมันเติดต่อเนื่องกันอะคุณดูเกิดไวด้วยนะเราดู เฮ้ยผมว่ามันต้องมีประเด็นอะไรแน่นอนนะฝั่งนู้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทุบออกไปก่อนเดี๋ยวเรา ไปลุยกัน เอาแค่นี้ก่อนแล้วป่ะเดี๋ยวผมขอออกไปเสียก่อนนะท่านผู้ดูครับ เอ๊ยังไง ขอ ดูดิป่ะมันเยอะจัดเลยดูดู ไอ้เวงนี่ต้องออกไปดูว่ะดู ออกไปก็ดูออกไปดู ต้องมีอะไรสักอย่างมานี่ดิซอมบี้ร้องอย่างนั้นโอ้โหมีสปอนให้กูดูจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วยสองตัวละตัวโอ้โหไอเวงกูจะวางโอ้โหไอเวงกูจะวางนี่ดูไปดูมึงมันดีดูไปโดนไปสองไปดีเลยจ้ะพาดีเลยจ้ะวะแล้วก็โดนไปแล้วก็โดนปิ้งแล้วก็โดนเปี้ยเรียบร้อยโดนไปดึงแล้วก็มาดีดีกูจะวางโอเคสวยครับแล้วก็วางแล้วก็เปี้ยงยังไงแตกดึงแตกสองแล้วก็เปี้ยงแล้วตัวสามเปี้ยงแล้วรัวครับผมสวยงามพระรามแปดว้าวว้าว โอ้แอปเปิลทองดูแล้วก็ขออนุญาตทุบก่อนผมไม่ใช้แน่นอนเพราะว่าเป้าหมายคือหาเพชรนะไปดู นะก็เจอกับปูหวานมาด้วยนะไปดูแล้วก็ข้าวแล้วก็กระดูกเยอะแยะมากมายกระดูกนี้ผมไม่รู้จะทำยังไงผมคิดว่าน่าจะเอาไปอ่อยหมาดู <laughs> โอเคผู้ชมของมีประมาณนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะไปดูอ่านข้าวก็เอาไม่ไม่เอาแล้วกันผมขอเก็บของที่ไม่ได้ใช้ใส่ในกล่องนี้นะไปดู โอเคเก็บไปเก็บไปนะไปดูครับเอ๊ไม่ได้ใช้อะไรก็ตัดเออช่วงนี้ผมจะไม่ตัดนะก็ดูเพราะว่าคลิปมันจะได้อ่าไม่ยาวแล้วก็ไม่สั้นจนเกินไปนะดูครับ โอเคผมจะแรปทำไมวันนี้โอเคครับผมมาดูเหล็กเรานะครับดูดูว่าโอ้ได้สีด้วยนะครับดูเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะดูคลิปนี้เดี๋ยวเราจัดแบบแบบตัดแบบละครไทยนะดูเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมไปซีรีส์ใหม่นะเพราะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนบ๊ายบาย